สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง ไม่มีลูกค้าไม่มีคนขับ แท็กซี่จอดทิ้ง 2,000 คัน วอนช่วยหนี้ท่วมพันล้าน เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 64 นายถาปกรณ์ อัศวเลิศกุล อายุ 54 ปี ที่ปรึกษาสหกรณ์บวร และราชพฤกษ์แท็กซี่ เปิดเผยกับข่าวสดออนไลน์ว่า แท็กซี่ที่จอดทิ้งไว้นานเกือบ 2 ปี ภายในอู่สหกรณ์บวรแท็กซี่ ถนนพุทธมณฑลสาย 4 ตัดใหม่ ตำบลสวนหลวง อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร รวมกว่า 200 คัน ซึ่งอยู่ในสภาพเครื่องยนต์พังและอะไหล่เสีย โดยมีเถาวัลย์และกอหญ้าขึ้นปกคลุม เกิดจากการได้รับผลกระทบของสถานการณ์โควิด -19 ภายในประเทศ จนเป็นเหตุให้ไม่มีผู้เช่ารายวันและขาดรายได้ เพราะไม่มีผู้ใช้บริการ ทำให้ผู้ที่ขับรถผันตัวไปทำไร่ทำนาตามต่างจังหวัด ส่งผลกระทบต่อสหกรณ์บวรและราชพฤกษ์แท็กซี่อย่างมาก จึงอยากจะวิงวอนให้ทางภาครัฐ และทุกหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้อง อยากจะให้ลงมาช่วยเยียวยากับทางสมาคม เนื่องจากสมาชิกได้ทิ้งภาระไว้กับองค์กรทั้งเรื่องดอกเบี้ยและค่างวดรถ รวมมูลค่าหลักหลายพันล้านบาท แท้จริงแล้ว รถแท็กซี่ของสหกรณ์บวรที่จอดทิ้งอยู่ประมาณ 2,000 กว่าคัน โดยไปเช่าพื้นที่เพื่อจอดต่อเดือนมูลค่าหลายแสนบาท ซึ่งเป็นภาระของทางสหกรณ์แต่จนถึงขณะนี้ทางสหกรณ์ก็ไม่ได้มีรายได้มาเสียค่าเช่า และจึงจำเป็นต้องเรียกร้อง และนำไปจอดไว้ที่หน้ากระทรวงต่างๆ ในเขตกทม ตนอยากให้ทางภาครัฐเห็นใจผู้ประกอบการแท็กซี่ โดยช่วยควบคุมราคาแก๊สและแก๊สเชื้อเพลิง ซึ่งราคาพุ่งถึง 14-15 บาทต่อลิตร และอยากให้ลดราคาในช่วงของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ให้เหลือเพียง 8.50 บาทต่อลิตร เพื่อให้คนขับแท็กซี่เหลือเงินกลับบ้าน เพราะช่วงนี้กินไข่จนจะขันเป็นไก่ได้อยู่แล้ว นายถาปกรณ์กล่าว ขอขอบคุณข่าวจากข่าวสดออนไลน์ครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเลยนะครับ ขอบคุณครับ